วันนี้ก็จะพาทุกคนไปหารายได้เสริมพิเศษกับ ShopBack ก็เข้าไปดูในแอปกันเลย ส่วนในหน้าตาของ ShopBack นั้นก็มีประมาณเท่านี้ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดู แล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ ShopBack ได้เลย ก่อนอื่นนั้นก็พาทุกคนไปดูบัญชีของผมก่อน ส่วนในบัญชีของผมนั้น มีจำนวนเงินทั้งหมด เก้าร้อยสิบแปด บาท เงินที่ผมถอนมาแล้ว จำนวน ห้าร้อยสิบ บาท รอดำเนินการ สองร้อยห้าสิบ บาท ที่ถอนได้แล้ว มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนในบัญชีของผมนั้นเคยทำภารกิจมาแล้ว ข้างล่างก็จะมีภารกิจต่างๆ ดังนั้นก็พาทุกคนมาดูเลยครับ ภารกิจที่ผมเคยทำมานั้นมีจำนวน ห้าสิบ บาทที่เขาอนุมัติมาแล้ว ส่วนในตรงนี้ก็มีจำนวน ห้าสิบ บาทเหมือนกัน แต่เข้ารอดำเนินการก็คือยังไม่อนุมัติให้ผม เราได้เงิน เข้าบัญชีของเราได้อย่างไร ก็คือ ใน แอป ShopBack เขาจะมีภารกิจให้เราทำครับ ในส่วนภารกิจนั้นก็คือการแนะนำเพื่อนมาใช้บริการในแอป ShopBack แล้วก็ไปซื้อของ ในร้านต่างๆที่ ShopBack เขาแนะนำเราไปซื้ออย่างเช่นใน Shopee Lazada หรือก็ Foodpanda เป็นต้นครับ ในส่วนนี้ก็พาทุกคนมาดูภารกิจเพิ่มเติมเลยครับ ภารกิจเพิ่มเติมก็คือหมายถึงว่าถ้าเราชวนเพื่อนได้สองคนขึ้นไปก็ได้จำนวนประมาณห้าร้อยบาทในตรงนี้จำนวนสามคนขึ้นไปก็ได้ หนึ่งพันบาทอย่างนี้นะ แล้วก็มีภารกิจอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนก็ลองไปดูครับ มันมีภารกิจอะไรบ้างก็ลองไปศึกษา มาดูในส่วนตรงนี้ก็คือ ปกติ สมมติถ้าเราเป็นลูกค้าประจำของ ไอ้ Foodpanda เนาะเป็นลูกค้าประจำของ Shopee เป็นลูกค้าประจำของ อ่า Lazada คือคือเราจะซื้อของประจำ ส่วนมากในตามร้านค้าในชนบทหรือก็ต่างจังหวัดที่เขาจะซื้อ ของเยอะๆเอาไปขายครับเอาไปขายต่ออย่างบางทีนี่มีพวกเครื่องดื่มพวกอะไรก็เยอะๆที่เราไปซื้อไปแล้วใน Shopee หรือ Lazada เขาลดเปอร์เซ็นต์เนาะเราซื้อไปแล้วเราก็ได้ส่วนลดในส่วนนี้อย่าง อย่างใน Lazada ก็มี ส่วนลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มาดู Foodpanda ตรงนี้ก็มีส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถ้าเราเป็นลูกค้าประจำเราก็ได้ส่วนลดอย่างสมมติถ้าเราซื้อ ชาเย็นแก้วหนึ่งหรือก็สองแก้วเป็นประจำเราก็ได้ส่วนลดมาสมมติถ้าซื้อไปแล้วสามสิบบาทในสามสิบบาทนั้นเราก็จ่ายแค่ ประมาณ ยี่สิบแปด บาท แล้วก็เราก็ได้เงินคืนเข้าบัญชีของเรา นี่ก็คือ เงินที่เราจะได้คืนในการในทาง ShopBack นั่นเอง ส่วนวิธีการสมัครนั้นมีดังนี้ก็คือทุกคนต้องมีอีเมลเป็นส่วนตัวของคุณ มีอีเมลสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือ เบอร์โทร ส่วนที่สองก็คือเบอร์โทรนั้นขาดไม่ได้เลย ส่วนถ้าเรามีเบอร์โทรแล้ว เราไม่มีอีเมลเราก็ใช้ Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับ แล้วท่านใดที่ สนใจในการสมัครนั้นก็สมัครสมัครได้เลยตามลิงก์ข้างหลังของผมครับ ท่านใดที่สมัครไปแล้วก็ได้จำนวน ห้าสิบ บาท ถ้าสมัครตามลิงก์ของผม